ใครมีโชคดีมาก เส้นพรสวรรค์ 5 ตำแหน่งที่ซ่อนอยู่ในฝ่ามือ ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ 5 ตำแหน่งฟ้าประทาน เส้นพรสวรรค์ที่ซ่อนอยู่ในฝ่ามือ ใครมีโชคดีมาก รวยกันทุกคน มีแต่ความโชคดีตลอดชีวิต เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆ ในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ สัญลักษณ์แปลกๆ ที่อยู่ในฝ่ามือ ไม่ว่าจะเป็นมือซ้ายหรือมือขวา ลองสังเกตเห็นกันบ้างไหมคะว่า ใครมีสัญลักษณ์ดังต่อไปนี้บ้าง 5 ตำแหน่งสัญลักษณ์ที่เปรียบเหมือนเป็นพรสวรรค์ที่จะส่งอิทธิพลต่อเจ้าของมือ ถ้าหากว่าใครมีสัญลักษณ์เส้นพรสวรรค์ 1 ใน 5 ต่อไปนี้ค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่พิเศษที่บุคคลนั้นจะได้รับ จะด้วยพันธุกรรมหรือสิ่งแวดล้อมก็ตาม เป็นสิ่งที่พิเศษติดตัวมาของแต่ละคน เป็นพรสวรรค์ที่ได้มาค่ะ อย่างลายมือก็เช่นเดียวกันค่ะ ก็จะเกิดกับผู้ที่มีสิ่งพิเศษที่ติดตัวมา ขึ้นอยู่กับว่าเราจะรู้จักเส้นพรสวรรค์บนฝ่ามือแค่ไหน แล้วใช้มันไปในทางที่ถูกต้องหรือไม่ นั่นขึ้นอยู่กับบุพกรรมของแต่ละคนที่จะเชื่อค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ลองสังเกตที่มือเราทุกคนนะคะ เรามีพรสวรรค์หรือไม่ ถ้าคุณมีแสดงว่าคุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์ที่พิเศษค่ะ และเส้นพรสวรรค์นี้เกิดได้กับทุกมือค่ะ เป็นเส้นที่เกิดขึ้นบนฝ่ามือเรา มีหลายรูปแบบและหลายตำแหน่ง ตัวอย่างเช่น 5 ตำแหน่งนี้นะคะ ตำแหน่งที่ 1 เส้นสมองแยกออกเป็นตัว Y หรือตัว V หรือตัวส้อม ออกเป็นสองเส้น บ่งบอกเจ้าของมือเป็นคนที่มีพรสวรรค์ด้านสมองดีเลิศค่ะ มีความเฉลียวฉลาด สามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี ทำหลายๆ อย่างพร้อมกันได้ดีค่ะ ถ้าเรียนอยู่ก็จะเป็นเด็กกิจกรรม แต่ถ้าทำงานก็จะทำงานทั้งงานประจำและงานเสริมพร้อมๆ กันได้ดี มีความคิดทัศนคติของตนเอง จึงมีทัศนคติไม่ค่อยตรงกับคนอื่นสักเท่าไหร่ ชอบแสดงความคิดเห็น มีความเป็นผู้นำ ในบางครั้งชอบเถียงเพื่อน เอาชนะ ก็จะเป็นผลเสียตามมาแก่เจ้าของมือนี้ได้ค่ะ ตำแหน่งที่สอง เส้นระหว่างนิ้วนางกับนิ้วกลาง จะมีลักษณะเส้นเป็นครึ่งวงกลม อยู่บนฝ่ามือ เส้นพรสวรรค์เส้นนี้บ่งบอกแก่เจ้าของมือถึงความรู้ความสามารถ การทำงานใดๆ ก็จะโดดเด่น มีแรงดึงดูดค่ะ หากทำการค้าขายก็จะดึงดูดลูกค้าให้มาอุดหนุน มีความเจริญรุ่งเรือง ความมั่นคง ร่ำรวย ในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ประสบความสำเร็จได้ไม่ยากค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะเส้นพรสวรรค์เส้นนี้ เวลาคุณทำอะไร คุณก็จะมีแรงดึงดูดใจที่ดี น่าติดตาม น่าสนใจ มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนค่ะ มีพรสวรรค์ที่มีความสามารถพิเศษเฉพาะตัวค่ะ ตำแหน่งที่สาม เส้นโค้งออกริมมือ ลากจากเนินจันทร์ถึงเนินพุธ เป็นครึ่งเสี้ยวพระจันทร์ ครึ่งวงกลม เรียกพรสวรรค์เส้นนี้ว่า เส้นลางสังหรณ์ หรือเส้นญาณค่ะ เป็นเส้นพรสวรรค์ที่ติดตัวมา เป็นผู้หยั่งรู้ มีสัมผัสพิเศษ เป็นผู้วิเคราะห์เหตุการณ์ต่างๆ ได้ลึกซึ้ง และค่อนข้างเป็นจริง เป็นลางสังหรณ์ เป็นเส้นที่พิเศษ เพราะเป็นจันทร์ครึ่งเสี้ยว มีสัมผัสพิเศษฝันแม่น รู้เหตุการณ์ล่วงหน้า ก่อนเหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้น เพราะครึ่งซีกของดวงจันทร์เกิดได้เฉพาะตอนกลางคืนค่ะ ใครที่มีก็จะฝันแม่นมากๆ ถ้าเป็นคนชอบทำบุญสวดมนต์ นั่งสมาธิ ปฏิบัติธรรมเป็นประจำ จะส่งผลแก่เจ้าของนี้ดีมากๆ เลยค่ะ ตำแหน่งที่ 4 วงแหวนครึ่งวงกลม บนเนินพฤหัส บริเวณโคนนิ้วชี้ค่ะ หรือที่เราเรียกว่าวงแหวนโซโลมอน หรือวงแหวนพฤหัส เป็นเนินแห่งคุณธรรมความสำเร็จ ความรู้ มีจิตใจใฝ่รู้ ใฝ่คุณธรรม ใฝ่ธรรมะ บ่งบอกแก่เจ้าของมือนี้ค่ะ ว่าเป็นคนที่มีความรู้ ความสามารถที่เกิดขึ้นเอง โดยเป็นพรสวรรค์ เป็นคนที่มีความอดทน แน่วแน่ เข้มแข็ง อดทน ต่อการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง จนอดทนสู้ฝ่าฟันไปได้อย่างไม่ย่อท้อ จนทำให้ประสบความสำเร็จในชีวิตได้ในที่สุดค่ะ ถ้าได้นั่งสมาธิสวดมนต์ ปฏิบัติธรรมเป็นประจำ จะเข้าถึงสมาธิได้อย่างรวดเร็วกว่าบุคคลอื่นค่ะ แต่หารู้ไม่ว่าเส้นพรสวรรค์ วงแหวนโซโลมอน วงแหวนพฤหัสนี้ สามารถชี้หรือสั่งการให้ใครทำอะไรก็ได้ เพราะอะไรคะ เพราะว่านิ้วชี้เป็นนิ้วที่แสดงถึงอำนาจในการปกครอง หัวหน้าสั่งการ ยิ่งมีวงแหวนโซโลมอน หรือวงแหวนพฤหัส ก็ยิ่งเพิ่มพลังอำนาจให้กับนิ้วนี้มาก ถ้าเป็นคนดีมีคุณธรรม ก็จะโชคดีไปค่ะ แต่ถ้าอยู่ในมือคนที่มีจิตใจบาป มีความคิดวิปริตผิดแผก ก็จะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้ ต้องดูเส้นอื่นๆ ประกอบด้วยนะคะ ตำแหน่งที่ 5 กากบาทกลางฝ่ามือ ระหว่างเส้นสมองกับเส้นใจค่ะ จะต้องเป็นกากบาทที่สมมาตรด้วยนะคะ จึงจะส่งผลต่อเจ้าของมือนี้ค่ะ เส้นพรสวรรค์ กากบาทกลางฝ่ามือ เป็นเส้นที่ได้รับการกล่าวขานมากที่สุด มีคนพูดถึงมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นนักพยากรณ์ หรือบุคคลทั่วไปค่ะ จะให้ความสำคัญกับเส้นพรสวรรค์กลางฝ่ามือ เส้นนี้มากๆ ค่ะ โดยเฉพาะคนไทยนะคะ เพราะเครื่องหมายกากบาทกลางฝ่ามือเป็นเครื่องหมายเส้นศักดิ์สิทธิ์ เป็นสิ่งที่ลี้ลับ มหัศจรรย์ ยากจะหยั่งรู้ มีเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง มักมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแก่เจ้าของค่ะ ผู้ที่มีเส้นพรสวรรค์กลางฝ่ามือนี้จะรู้ดีค่ะ ส่วนเรื่องความรักมักจะไม่สมหวังนะคะ จริงๆ แล้วใครที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ถือว่าโชคดีมากค่ะ เพราะเส้นกากบาทหมายถึงเครื่องหมายคูณดีๆ นี่เองค่ะ เครื่องหมายคูณมีแต่จะให้ทวีคูณ ให้การที่ได้มา ได้อะไรก็ได้ที่จะทวีคูณ จะได้รับอย่างพอกพูน ไม่ว่าจะทำอะไร ดีไม่ดี ก็จะได้รับมาอย่างทวีคูณค่ะ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ระวังตัวเอง อย่าทำอะไรที่ผิดศีลห้า ถ้าเราปฏิบัติธรรม รักษาศีล ก็จะพบสิ่งดีๆ เข้ามาเป็นทวีคูณ เช่นเดียวกันนะคะ 5 ตำแหน่ง สัญลักษณ์ เส้นพรสวรรค์บนฝ่ามือ ใครมีอย่างใดอย่างหนึ่ง ถือว่าเป็นคนที่มีพรสวรรค์ที่ติดตัวมา รู้จักใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตัวเราเองและผู้อื่น จะยิ่งเพิ่มคุณให้แก่เจ้าของมือนี้ดีค่ะ แต่ถ้าใครไม่มี เราก็ต้องมีพรแสวงได้ค่ะ ถึงจะไม่ดี 100% แต่ถ้าเราได้เรียนรู้ในสิ่งที่เราชอบ เราก็จะภูมิใจค่ะ และถ้าหากเราเป็นคนดี บุญบารมี อานิสงส์ผลบุญ จะน้อมนำเราพบเจอแต่สิ่งดี อยู่ในสังคมที่ดี ปราศจากหมู่มาร คนพาล และคนไม่ดี เพียงเท่านี้ชีวิตของเราก็จะประสบความสำเร็จ ไม่มีความทุกข์ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี มีแต่ความสุข หายจากโรคภัย เงินทองไหลมาเทมา เทวดาคุ้มครอง เดินทางปลอดภัย หมู่มารนั้นอย่าคิดที่จะมาใกล้ด้วยเทอญ ท่านผู้ฟังคะ พุทธองค์ตรัสว่าเชื่อหมดก็เป็นบาป ไม่เชื่อก็เป็นบาป ท่านจึงให้เชื่อเกิน 50% ขึ้นไปก่อน จากการใช้เหตุผลหลายอย่างมาประกอบรวมกัน รวมถึงถามผู้ที่มีจิตญาณภาวนามาดีแล้ว ที่เราเชื่อใจท่านว่าสิ่งที่เขาพูดมาเป็นจริงหรือเป็นเท็จ หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้ เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆ จัดทำขึ้นเพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อ คติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดูเพื่อเป็นความรู้ สิ่งใดว่าดีนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญชาแนล ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆ มาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆ ท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญ สร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ